สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากเช็คเสียงอะไรหน่อยได้ไหมครับทีมงานครับวันนี้
<laughs>
สดๆเลยนะครับ
ค่ะ
สดไหม
สดมาก
อะไรสดบ้างครับ
ก็หน้าสดแล้วก็เพิ่งผ่าตัดมาเมื่อคืนผ่าตัดเสร็จเที่ยงคืนตอนนี้ตอนนี้
นาสดแล้วก็เพิ่งทำ โอ้โห
2 ทุ่มเนาะ 2 ทุ่ม 46
ครับ
ค่ะเพิ่งแกะผ้าก๊อซออกไป
เพิ่งแกะออกเลยและอันนี้คือผ้าเอาไว้คลุมตอนพันแผลนะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ทำ
ครับก็เอามาคลุมตัวคลุมอะไรได้
เอามาคุมตัว <laughs> คุม
สำหรับใครที่แบบว่ามาแบบสบายๆอย่างพี่
ค่ะ
พี่พักอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
พักใกล้ๆโรงแรมเนี่ยค่ะน้องน้องเขาจองให้
แถวๆนี้ อ๋อแล้วนี่คือเพิ่งทำ
น้องทีมงาน เพิ่งทำ
แล้วหน้าก่อนทำเป็นยังไงพี่เปิดรูปในโทรศัพท์ที่ส่งไลน์ให้ผมดูก็ได้อันเมื่อกี้
หน้า หน้าก่อนทำก็จะเป็นอย่างนี้ตาตกค่ะเนี่ยตะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแล้วก็คุณหมอก็เลยแนะนำให้ทำ
อันนี้ก่อนทำนะครับ
BABY Face-lock ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดการเรื่องตาอีกรอบนึง ค่ะ
ตอนแรกตาตกแล้วมีอีกรูปไหมที่ทำไปเมื่อคืน
อ่า ที่เพิ่งทำเสร็จจะหน้านี้ตอนนี้ทำเสร็จใหม่
อ๋ออันนี้คือ รูปทำเสร็จทันทีป่ะครับ
ๆหลังทำค่ะ ประมาณ เกาะ ก่อนนอนน่าจะ2-3 ชั่วโมง
ก่อนนอน 2-3 ชั่วโมงนะครับไม่มีอีกไหมพี่มีอีกลองเลื่อนๆดู
ใช่ อันนี้ด้านข้าง
อันนี้คือให้ดูกันเลยนะครับ
ค่ะก็คือตาก็เฉี่ยวขึ้นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวหมอบอกหมอจะมาเช็คให้อีกทีว่าจะต้องทำตาหรือดึงคิ้วหรืออะไรไหมอย่างเงี้ย
ระหว่างนี้ฝากทีมงานไปปริ้นรูปพี่เขาหน่อยได้ไหม
อ๋อ
หนึ่งใบหนึ่งใบ
<laughs>
เดี๋ยว
อืม
หนึ่งใบ บอกมาโน่ก็ได้มาโน่ข้างนอกเลย
มาโน่ไม่อยู่
นี่ไงนั่งอยู่ข้างนอกอ่ะ
ก็ไม่
ระหว่างนี้ระหว่างรอทีมงานปริ้นรูปพี่ลองเล่าประสบการณ์ในห้องผ่าตัดให้หน่อยมันน่ากลัวไหมอะไรไหม
ค่ะ อ๋อก็ไม่น่ากลัวนะคะก็คือ มันไม่เจ็บอะแล้วทำเสร็จนี่ไม่เจ็บเลยค่ะแล้วก็แต่ทีมงานก็แบบเขาให้กินยาแก้ปวดก่อน1 เม็ดแล้วก็หลังทำ1 เม็ด แล้วก็ลงมาทานโจ๊ก ก่อนกลับไปพักที่ห้องพักที่โรงแรมค่ะ
โอ้โห สบายสบาย
<laughs> สบายสบายค่ะ
แล้ววันนี้ตื่นมาทำแผล
ค่ะ
พี่ตื่นกี่โมงพี่
วันนี้ตื่น7 โมงเช้าค่ะ
7 โมงเช้า
ค่ะแต่ว่าคุณหมอเขาบอกให้มา6 โมงเย็นที่นี่ก็เลยกลับมา6 โมงเย็น
โอ้
พี่อายุเท่าไหร่ถามเลยเวลาลาประหลวง
<laughs> 44ค่ะ
อายุ44 โอ้โหทำเร็วนะ
ใช่ ใช่เพราะว่าไม่ชอบที่เราตาตกแล้วมันเหมือนตาเศร้าก็เลยแบบบอกคุณหมอว่า
ทำ ครับ
อยากจะปรับโงเ่เฮงค่ะคุณหมอก็เลยบอกอย่างนั้นหมอก็จะดึงปรับโงเ่เฮงให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าตามันยังแบบลืมยากหมอก็จะทำเรื่องแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงให้
อ๋อ
ใช่
แปลว่าพี่อาจจะจบแค่ facelock
ใช่
อาจจะจบแค่ facelock
ใช่อาจจะจบแค่ facelock ถ้าเกิดเรา
รอดูมันเข้าที่ก่อน
ใช่ค่ะเหมือนตอนนี้ตาดำสองข้างไม่เท่ากันทางนี้มันจะ
อ๋อมันอ่อนแรงหน่อย
เปิดน้อยกว่าค่ะใช่
อ๋อ
หมอบอกตาดำต้องทำให้เท่ากัน
ทีมงานเอารูปมาแล้วให้พี่เขาเลยให้พี่เขาเลย
อ่า
<laughs>
อันนี้คือพี่เขานะครับ
ค่ะ อืม
นี่นะครับทำไปรูปนี้คือรูปหน้าพี่เขาเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
เป็นคนพื้นฐานมาสวยอยู่แล้วอายุน้อยด้วย44
อ่า แต่หางตาตกนะ
<laughs> ใช่
ครับ
นี่ดูชัดๆเลย
ใช่
อันนี้คือ
นี่แหละ
ตก
สิ่งที่พี่เขากังวลไงใช่ไหมครับพี่อันนี้คือสิ่งที่พี่กังวล
ใช่ ใช่ค่ะ อยากแก้ตานี่แหละค่ะแล้วหมอบอก Baby Face-lock จะช่วยเรื่องตาด้วยทำดึงหน้าก่อน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้พี่มาทำมาแกะผ้าออกนะ
แกะผ้าก๊อซแล้วก็ฉีดยาลดบวมแล้วก็ล้างแผลแล้วก็สระผมค่ะ
และนี่คือกำลังจะกลับบ้าน
ใช่ค่ะกลับโรงแรมเดินไปใกล้ๆค่ะ5 นาที
โอ้ อ
อ๋อ
๋ อ
ค่ะ
เดินเดินไปโรงแรมเดินไปริมถนนใช่ไหม
ค่ะใช่ตรงเนี้ยเลยเซเว่นไปอีกหน่อยนึงแค่นั้นเอง
โอโดเทลใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวทีมงานอาจจะรบกวนเดินไปส่งเพื่อนๆหน่อยเพราะดึกแล้ว
หัวจากฟูโดโฮเทล <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
นะ เดี๋ยวเราพวกเราเดินไปส่ง
ค่ะ
แล้ว
ครับ
ก็คือมาที่นี่ทำทุกอย่างเสร็จเขาเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มไหม
อ่าไม่เจ็บไม่เก็บเลยค่ะ <laughs> ไม่เพิ่มเลยค่ะ
ไม่เก็บเพิ่มเลยท
ไม่เก็บเพิ่ม
ีเดียวจบนะครับ
ทีเดียวจบก็ได้อบอินฟราเรด
อบแสงี
ฟร ใช่
สระผมวันนี้สระผมว่า
สระเรียบร้อยค่ะ
ผมหอมเลย
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ผมยังไม่รู้จักชื่อพี่พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อทิพย์ค่ะ
พี่ทิพย์นะครับ
ใช่ ค่ะ
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อยู่บอสตันค่ะ
บอสตันนะครับโอ้โห
ใช่ก็ดูคลิปรีวิวมาเยอะเลยค่ะเป็นสิบสิบ20คลิปอะดูตั้งแต้่ปีที่แล้วทั้งปีแล้วก็ปีนี้ก็เลยว่า
โอ
ติดต่อคุณโจเราคุณโจบอกพี่มาดึงหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวปัญหาอื่นค่อยค่อยทำ
ครับแล้ว พี่ดูมาเนี่ยมันเหมือนที่พี่ดูไหม
ก็เหมือนนะเพราะว่า ตอนนั้นคลิปหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจทำเลยคือคนนั้นอ่ะเขาดึงหน้า facelock ข้างบนเพราะเขาตาตกปัญหาเหมือนกัน
ครับ
เขาบอกดึงเสร็จ20ยังไม่ถึง24 ชั่วโมงเขาไปเดินเที่ยวละ
อืม
สยามไอคอนสยามอะค่ะ
ครับ
ก็เลยรู้สึกเออถ้าเรามีเวลาน้อยเหมือนอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่เจ็บแล้วมันเหมือนอย่างเงี้ยเราน่าจะมีเวลาทำก็เลยมาทำเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มีพี่ลูกน้องคนหนึ่งเขาอยู่เวียนนาเขาก็บอกว่า ถ้าไม่ใช้เวลาเยอะเขาก็จะทำเหมือนกันเขาห่วงว่าต้องพักฟื้นนาน
อ๋อคืออย่างพี่เนี่ยพักฟื้นแทบไม่ได้พักฟื้นเลยเนาะ
ใช่เพราะว่า5 วันตัดไหมแล้วก็บินกลับบอสตันเลยค่ะ
ฮะ พี่กลับ
เอาบินกลับเลยเหรอพี่
ใช่ก็คือ
โอ้แล้วผมจะดูรีวิวพี่จะไงต่อเนี่ยพี่ส่งมาให้ผมดูได้ไหม
ได้เดี๋ยวก็มาอีกค่ะมาเดี๋ยวถ้าหมอนัดอีกเดือนก็มาอีกได้
อ๋อ อุ้ย
บินบินมาง่ายๆมา
บิน บินกันสนุกเลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนอยู่เชียงใหม่อย่างงี้นะ
ค่ะแล้วตั๋วเครื่องบินมันก็ไม่แพงไงช่วงเนี้ยมันถูก
บอสตันมันอเมริกาไม่เหรอ
ใช่อเมริกาใช่
แล้วพี่ดูชิวมาก <laughs> บิน
ดูแบบไม่มีอะไรเลย
เป็น 10เป็น 12 ชั่วโมงไม่เหรอ
24 ค่ะเพราะว่ามันมีโอเลโอเวอร์อะไรด้วย
24 ชั่วโมงเนาะ โอ้โหนี่คือคนไทยที่อยู่ในบอสตันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดูรีวิวมาประมาณปีสองปีแล้วก็
ใช่
ทำแล้วออกมา
ค่ะ
เชงกระเด็นแล้ววันนี้หน้าสดด้วย
ใช่ไม่ชอบแต่งหน้าไงก็เลยแบบส่วนใหญ่ก็จะทาครีมบำรุงนิดนึงก็พอละ
อ๋อ
จริงๆไงบอกหมอว่าหมอดึงข้างล่างไปด้วยเลยหมอบอกยังไม่ถึงเวลา
อ๋อทุกอย่างก็ต้องมีเวลาของ
อ๋อ
ค่ะหมอบอกว่ายัง
มันเนาะ
อ๋อ
ไม่ถึงเวลาหมอบอกมันยังไม่หย่อนเยอะถ้าเราดึงแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง
แต่ ครับ
ก็คือดึงข้างหน้าข้างบนไปก่อนเดี๋ยวมันจะดีแล้วก็ถ้าตายังไม่โอเคก็แก้ตาอีกนิดนึง
แล้วนี่วันนี้พี่จะไปไหนต่อครับเนี่ย
ไม่ไปค่ะก็อยู่พักในโรงแรม
กลับห้องอันนี้ผมเดินเดินไปเป็นเพื่อนได้ไหมจะรีวิวโรงแรมด้วยนิดนึง
กลับห้อง ได้ค่ะ ได้ได้โรงแรมเล็กๆเองค่ะ
เล็กๆก็ให้คนมาดูไงว่ามันมีโรงแรมอย่างนี้อยู่
ใช่ใช่ใช่
สำหรับคนไทยนะครับ
ค่ะ
ที่อยากจะมานะครับ อันนี้พี่มาคนเดียวหรือมากับครอบครัว
มาคนเดียวเลยค่ะ
มาคนเดียวด้วย
ใช่
โอ
โอ้โห
้มาคนเดียวแบบ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าที่นี่ดูแลดีไงมาคนเดียวก็ไม่เป็นไร
โอ้โห
โอ้
<laughs> ดูแลทุกขั้นตอนดี
แล้วแบบ แล้วแบบพี่ไม่กลัวเหรอ
ก็ไม่กลัวค่ะเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลยกลัวไม่มีเงินอย่างเดียว
อ๋อพี่ อ๋อไม่
เออ
<laughs>
กลัวไม่มีเงิน
เรื่องใหญ่นะ
ในโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนอกจากไม่มีเงินเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ
พี่พูดว่าผมไม่มีแรงทำงาน
<laughs> ดังนั้นเราควรไม่ควรกลัวอะไรทั้งสิ้นค่ะ
อ๋อครับผม
ใช่
นี่นะครับความกลัวคือกลัวไม่มีเงินนะครับผมสรุปให้เลยคลิปนี้
ใช่ใช่
ก็คือถ้าใครอยากจะทำปัญหาตาตรงตาตกนะครับแล้วก็เอาอายุ 44 แบบพี่เขา
อืมปรับโงเ่เฮงอะไรเงี้ยเนาะ
ก็มาได้
แล้วก็
เสริม
นี่คือสดๆเลย
ค่ะ
หน้าไม่แต่งด้วย
ค่ะ
ให้ดูกันอย่างนี้เลยนะครับถ้าใครคิดว่าอยากทำก็ทักมา
ครับ
นะครับผมแล้ว
ก็
ใช่
ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าใครอยากถามอะไรพี่เขาคอมเมนต์กันมาได้นะ
คุณ
อ่า
ครับ เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ อันนี้คือ แล้ว พี่ไม่กังวลอะไรเลยเหรอพี่
ไม่
เออพี่มีความ
แบบ
กังวล
กังวลใจอะไรไหม
มาแบบมาคนเดียวอะไร
ไม่กังวล
ไม่กลัวเหรอพี่
อย่างเงี้ย
ไม่กลัวอะไรเลยค่ะ
เออ
อ่า
เพราะก็ดูคุณหมอชลธิศใน YouTube ก็ดูที่คุณหมอไปแบบ
อืม
ออกรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ก็ดูจนแบบ
อืม
ใช่แล้วก็ดูมั่นใจ
มั่นใจดูมากี่ปีแล้วพี่
ดูทั้งปีเลยค่ะปีที่แล้วแล้วก็คุยกับคุณโจด้วยคุณโจก็อธิบายแล้วก็เขาก็จะเวลาเราถามอะไรเขาก็จะตอบทันทีอ่ะอย่าง
อืม
ตอบทันที
ใช่แล้วเวลาเราโทรหาเขาเขาก็จะรับทันทีนะใช่
โอ้โห สุดยอด
<laughs> เราก็เลยมั่นใจไงว่าโอ้ยงั้นเรามาที่นี่น้องสาวอยู่เกาหลีใต้
แอดมินแอด
ยังไง
มีแต่จะบอกว่าพี่มาเกาหลีใต้เธออย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
แต่พี่ไม่ไป
เพื่อน เพื่อนอีกคนนึงด้วยนะ เขาจะบอกว่าเกาหลีใต้มีโรงพยาบาลเป็นร้อยร้อยโรงพยาบาลเราจะจองให้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเขา
ครับ
ทีนี้พี่ก็บอกว่าพี่น่าจะถนัดเมืองไทยมากกว่านะ
อ๋อพี่คือพี่ดูเมืองไทยมาด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ใช่แล้วเกาหลีเราก็ รู้สึกเหมือนเราถ้าไปอ่ะเหมือนมันติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้อะค่ะนั่นแหละ
เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องด้วย
ใช่ค่ะก็คุยภาษาอังกฤษได้แต่ว่า
เหตุผลหนึ่ง
อาจจะรู้สึกมันไม่ smooth ตรงที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องบินจากไทยไปเช็คอินเกาหลีแล้วก็ทำหน้าเสร็จ check out ออกไปบอสตันอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พี่ก็เลยรู้สึกว่าเออเราตรงเนี้ย
อืม
smooth เพราะว่าเราเข้ามาปุ๊บ เขาคุณหมอก็บอกว่าเออทำวันนั้นที่เข้ามาเนี่ยคุณหมอบอกว่า ทำเย็นนี้เลยไหม <laughs> เขามีคิวค่ะแต่วันนั้นหนูยังไม่ตัดไหมทำอะไรของหนูตรงนี้ไงจมูกอะหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูเอาไว้ก่อนแล้วหนู
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ
ก็เลยมาทำเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับครับนี่คือรีวิวจากลูกค้านะครับที่ทำ facelock ครบ
ค่ะ สักใช่
ยังไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็วันนี้มาทำแผลแล้วมารีวิวให้หน้าสดสดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กำลังจะกลับโรงแรมแล้ว
เออ
ค่ะ
เออ
พี่นอนกี่โมงธรรมดา
ปกติก็นอนพี่จะเป็นคนนอนได้ไม่นานสมมติว่านอนกี่โมงก็ช่างแต่4 ชั่วโมงแล้วเราก็จะตื่น
เอ้า
แล้วก็ถ้าง่วงก็ค่อยนอนต่ออย่างเงี้ยค่ะ
นอนเพลีย
อ๋อเป็น
ไม่
นอนพอพี่
คนนอนทีละ4 ชั่วโมง
ใช่นอนทีละ4 ชั่วโมง
อาจจะเป็นเคล็ดลับก็ได้
<laughs> ค่ะ
ในการที่จะสวยอย่างนี้
ค่ะ
มีคนถามจองนานไหมสวยมากค่ะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวรอแอดมินไปตอบราคาแล้วกัน
ไม่นาน ไม่นานไม่นานเลยคือถ้าไม่มีเวลาเนี่ยเดินเข้ามานี่ทำได้เลยนะเนี่ยถ้าเขามีคิวอะ
อ่า อ๋ออยู่ที่จังหวะล้วน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วแต่จังหวะนะก็ทางที่ดีจองคิวมาก่อนนะครับเพราะคิวค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ
ใช่ ก็เมื่อ
ก็ถ้ายังไงก็สามารถส่งรูปหน้าตรงมาได้
เมื่อเช้าคุยกับพี่คนหนึ่งเขาเนี่ยเขามาจากเวียนนาเป็นญาติกันเขาพักอยู่แชงกรีล่าเขาบอกว่า พี่ก็อยากทำแต่พี่กลัวพักฟื้นนานแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกินข้าวเช้ากับเขาไงเขาบอก
ๆอ๋อ
ก็จะไปบอกเขาเนี่ยแหละว่าไม่ต้องกลัวเดินเข้าไปทำเลยแล้วก็5 วันตัดไหมแล้วบินกลับเวียนนาเลยจะบอกเขาแบบนี้
ได้ด้วยเหรอ
<laughs> จะบอกเขาแบบนี้ไงว่าไม่ต้องใช้เวลาเยอะอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวผมบอกคนดูก่อนนะพยายามมีเวลาหลายๆวันหน่อย
ค่ะ
อ๋อผมบอกนิดนึงก็คืออย่างน้อยอ่ะขอ14วัน
ค่ะ
ครับครับ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ใช่ไหม
ขออย่างน้อย14วันนะครับ
ครับครับ
ใช่ใช่
ถ้าแบบเร่งรีบเนี่ย5วันต้องมาคุยกับคุณหมอก่อนนะครับ
ใช่ใช่
แต่อย่างน้อยอ่ะคือคลินิกขอ14วันในการมานะครับ
อืมอ๋ออย่างนั้นก็ดี
อ่า
คือพยายามอยู่นานๆหน่อย
จะได้มีเวลา
อย่างน้อยครับ
<laughs> พี่ไปบอกให้เขามาอยู่กัน5 วันทุกคนเลย
<laughs> ก็หมายถึงอยู่5 วันแล้วกลับไปก่อนทำงานเดือนหนึ่งแล้วก็บินกลับมาอีก
<laughs> อ๋อ
อ่า
<laughs> ค่ะ
พี่นี่สู้ชีวิตมากเลย
ต้องบินกลับมาหาพี่เพราะว่ามันต้องมีดูแผลอีก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่พยายามถ้าบิน
อ่า
เพราะว่าต้
ไปต้องบินกลับนะ
ใช่
องมาให้เช็คจมูกด้วยค่ะ
อ่
อ๋อ
ทำพร้อมกัน
า อ่า
<laughs>
แล้วพี่ง่วงยัง
อืมยังไม่ง่วงค่ะ <laughs> ก็
เออฮะ
<laughs> สบายสบาย
สบายสบายนะพี่นะ
ค่ะ
แล้ววันตัดไหมพี่มารีวิวอีกทีได้ไหม
ได้ค่ะวันที่ 13ค่ะ
วันตัดไหมนี่วันที่อะไร
วันนี้วันที่
วันที่ 13 วันนี้วันที่ 9 ค่ะ
วันนี้วันที่ 9 13
ใช่13มาตัดใหม่แล้วก็พี่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วกลับหรอกแต่ว่าน้องเขาบอกว่าน่าจะซื้อ15ได้น้องเขาว่าอย่างนี้เขาน้องน้องเซลล์อะ
อ๋อ โอ้โห เออ
วันที่13วันอะไร
วันนี้วันที่9วันพฤหัส10ศุกร์ 11
วันจันทร์
เสาร์ วันจันทร์ใช่
ค่ะ
อ๋อวันจันทร์วันจันทร์ วันจันทร์หยุดพอดีเลยฝากถ่ายด้วยนะ
อ้าว
<laughs> ก็เดี๋ยวก็ดูทีมงานเขาฝากถ่ายให้นะครับพอดีผมหยุดพอดีครับ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ อืม
นี่นะครับก็สวยๆเลยนะครับ
ก็
ค่ะ
หรือพรุ่งนี้อีกทีไหม
อ่ะ
พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้รีวิวอีกทีอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอ
แบบแต่งหน้าไง
แบบแต่งหน้าก็ได้ค่ะ
แต่พรุ่งนี้พี่ก็สวยนะ
อันนี้อ่ะพี่เปิดแผลให้ดูนิดนึงได้ไหม
อ่าได้ค่ะ
ใช้สยองขวัญไหม
<laughs>
อ๋อแผลมันก็เล็กๆไม่
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่
เยอะมาก ใช่ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ฮะ
ดูอีกข้างหน่อยพี่เดี๋ยวก่อน
ค่ะ ดูอีกครั้ง นี่ค่ะ
เออ
เนี่ยค่ะก็แทบไม่ค่อยเห็นเนาะ
ครับไม่ค่อยช้ำเลยพี่ แต่พี่ก็ดูแลผิวดูแลตัวเองดีใช่ไหมพี่
ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่เลย
ค่ะก็คืนเดียวเองยังไม่ได้ไปทำอะไร
คืนเอง
<laughs> ค่ะหนึ่งคืนเองค่ะยังไม่ได้ไปไหนเลย
มีคนบอก อยากทำจาก USA โอ้โห
อืมใช่มีเพื่อนอยากทำเยอะที่ส่วนใหญ่อะ
ก็ ครับ นี่นะครับก็พี่ไป
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปส่งด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ใครที่อยากมาดูนะครับมีโรงแรมนะครับฟูดโฮเทลปะ
เออเอออันนี้น้องจะเอาไหม
ใช่คุณโด
เอาพี่
ไม่เอา
เดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ อ่ะพี่
เออเอายาก่อน
รับยา นี่ก็คือทำไปก็ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ นี่ก็คือรีวิวสดๆเลยที่คลินิกนะครับ นี่มันโน้ตปิด iPad ให้ยัง ปิดให้หน่อยปิด iPad หน่อย อ๋อเหรอยังไม่กลับเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวพอดีให้พี่เขารับยาก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ